รุ่นแรกของรายการที่ทับกวางแห่งนี้สิบเจ็ดคันด้วยกันครับทำการแข่งขันกันทั้งหมด
ชินโจมอเตอร์คอร์ส รุ่นที่หนึ่ง
เจ็ด รอบสนามครับควายมอเตอร์ครอส
ทับกวางครับ เจ็ดรอบสนาม
ต้องจับตาดูให้ดีครับหมายเลขสี่สิบแปดหมายเลขแปดสิบเอ็ดและยังมีหมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้าเบิร์ดปากช่องนะครับและยังมีโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทเก้าสิบแปดนี่ใช่โบ๊ทของเราหรือเปล่า
ย่องย่องนายมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว ย่อง ไม่รู้ใครนายมาแล้ว โอเค
อ่าสรวุฒิปอกปอก
ครับเพื่อนครับ
อ๋อ
เขามาเปิดพิธีแล้วโอเคเหมือนถ้าเพื่อนว่างก็มา
ตอนนี้ปอดกล่องนี่ใช่โบ๊ทเล็กนะ
เมื่อกี้คุยคุยกับลินแล้วโอเคเพื่อน
ใช่บนเล็ก
อ่าโอเคอ่าโอเคเพื่อนครับเพื่อนสวัสดีครับ
เสียงกระหืดนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นต่อไปคิดว่าจะเป็นวินเทจใช่ไหมครับ
ครับครับ
วินเทจหนึ่งร้อยครับ
วินเทจหนึ่งร้อยเตรียมรถเข้าสนามด้วย
เมื่อกี้คุยกับเพื่อนตำรวจคอยครับ
นักรวยลุ้นนะครับนักแข่งมือใหม่เราลงจับเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
เพื่อนยงครับร้อยสาม บุรี
เสียงกระหืดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมออกแล้ว โอ้ย ไปเลยเป็นยังไงล่ะเป็นคนเจ็ดกันเลยถึงถึงกันมากเลย ไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้ครับฝีไม้ลายมือแต่ละคนครับได้ลงจับแข่งครับในสนามสุดยอดของรายการทีเดียวครับ มีนอกมีในยังไม่มีประเด็นกันทั้งสิ้นครับดูไปประเทศเป็นคนแดงครับวันนี้ออกกันอย่างสวยงามครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆสนามทำการอย่างนี้ดูตรงตกตลาดกันเลยทีเดียว เอาแล้วยังไม่ได้รอบทำการอยากเข้าไปเยอะนะครับอยากเข้าไปเยอะนะ จะเข้ามานะครับเดี๋ยวภาพออกมาไม่สวยครับ วินเทจครับเข้า gate start เลยวินเทจร้อยเข้า gate start ด้วยเอามีสะดุดเล็กน้อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รุ่นที่หนึ่งครับวันนี้ครับเจ็ดรอบสนาม
สุดยอดรายการทีเดียวครับวันนี้สุดยอดครับสวยครับมาดีครับมาดี
หมายเลขหนึ่งเก้าเก้าครับที่ครับครับขึ้นมาแล้วครับมาเป็นลำดับหนึ่งเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่เป็นไรนะจุดจับเองใช่ไหม เอา
เก้าครับ
เอา
ชื่อใครครับเนี่ยหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ
นี่ไงไอ้ไง ไอ้ไอ้มาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วอ้าว หนึ่งสองสามสี่แล้วห่างกันเข้าไปที่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับมีน้องบ้านมาจับรถของช่างรวยครั้งแรกครับมาจะติดหรือเปล่าครับมันเจ็ดรอบสนามกันยาวเชียวสนุกสนานกับทับกวางแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับอย่าเข้าไปเยอะครับอย่าเข้าไปเยอะโอ้โหห้ามไม่ไหวแล้วแบบนี้รุ่นกันแบบนี้ต้องเข้าไปใกล้ๆเลยใช่ไหมไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นเอาเรือจะไล่ไล่แซงเขาแล้ว
โอ้
ยังตามที่อันดับแรกครับจากที่เรียกครับหนึ่งเก้าเก้าก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับตามด้วยหมายเลขสองร้อยหมายเลขหนึ่งสองครับ เอาละน้องครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดก็ตามมาติดเลยและยังมีน้องเรียวครับตอนนี้มาเป็นอันดับสี่นะครับ น้องเรียวตามมาเป็นอันดับสี่ครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็หมายเลขห้าครับสีแดงนี้ต้องดูกันอีกทีว่าหมายเลข อะไรครับยังไงเบรกเกมครับด้วย
มาแล้วนะครับมาแล้วตอนนี้รุ่นแรกของรายการไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันอย่างสวยงามไล่กันตามเป็นระเบียบเรียงคิวเข้าไปเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ของช่างรุดกำลัง speed ขึ้นมาแล้วเบอร์สี่สิบแปดโดยเรียวนะครับเซฟน้อยอยู่อันดับที่สองครับแล้วก็ตามไอด้วยแล้วก็ตามด้วยเรียวครับอ้าว ของเมฆขึ้นไปแล้ว เยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าไปที่นะครับอันตรายด้วยนะครับรถลงจากเนินลงมาจะอันตรายนะครับ ยอดรายการทีเดียวรุ่นแรกของรายการเปิดสนามก็ มาได้สวยทีเดียวนะครับมาได้สวยนะครับ ตอนนี้เราไม่ไม่มีวอลนะครับเราจะไม่รู้ใครเข้าหนึ่งสองสามแต่ยังพอจะเช็คได้นะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ ป้ายบอกว่าจะแสดงว่ายังไม่ ยังเหลืออ้าวป้ายบอกว่า แล้วครับ นี่ครับรถจะต้องครับอย่างแข็งแข็งในสนามครับรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับที่หนึ่งยังครองอันดับที่หนึ่งกันอยู่หรือเปล่านะครับ
ที่หนึ่งครับ
ยังสวยอยู่ครับป้ายบอกรอบขึ้นแล้วครับโอ้โห
นี่ครับอันดับหนึ่งอยู่ที่ยาวๆเลยทีเดียวครับท่านครับตามด้วยหมายเลขสิบสองครับและมีน้องเรียวขึ้นมาแล้วครับตอนนี้น้องเรียวนะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามครับกำลังจะไล่ขึ้นหนอนน้อยได้หรือเปล่าครับตอนนี้จับตาดูให้ดีครับหมายเลขสี่แปดครับเรียวครับตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับ แล้วตามด้วยอันดับสี่ครับเสีย อันดับ ขึ้นไปแล้วครับอันดับสี่นะครับขึ้นไปแล้ว ไล่กันโอ้โหต้องบอกว่ารถเหนียวจริงๆครับรถของช่างรุดนะครับตอนนี้หมายเลขสี่สิบแปดนั้นขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้ว
รุ่นแรกของรายการก็แบบนี้นะรุ่นต่อไปท่านจะได้รุ่นชมกันในรุ่น สี่สิบเอ็ดร้อยซีซีนะครับเป็นรถของเก่าเก่าสามสิบปีที่แล้วก็ยังอนุรักษ์กันอยู่ครับยังเหลืออีกสองรอบสนามแล้วไม่แน่แล้วเซฟน้อยก็หนีแล้วแล้วก็ตามด้วยพระเมธรอบแก้วคันที่สี่สิบเอ็ดตามมาติดๆแล้ว ตามมาอันดับที่สี่ครับอันดับที่สามที่สี่ครับเมฆอยู่ที่สี่ ครับ และก็ตามมาด้วยเจ็ดจุดเจ็ดน้องเล็กครับอันดับที่ห้า เจ็ดพันครับ
อ้าวรถมีปัญหาครับที่หนึ่ง อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละคันกันครับผู้ชม ผิดพลาดครับ เห็นคาวาเหมือนกัน
ของนักแข่ง
ที่หนึ่งยังเหมือนเดิมครับคาวาซากิ
จะทำการให้ภาพออกไปทาง เรียวคามาร่าครับ
อ้าวที่สอง แต่หน้าแซงแล้วครับที่สามอ้าว
จับ
โดนสองคันเลยครับ
เพจโมโต ว้าวเป็นเพจของหมวกเหล็กโมโตคอร์สครับเอาเลยหนึ่งเก้าเก้าครับ
เอาโดนสามแล้วครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด ที่หนึ่งครับ ที่สองที่สาม
สี่แปดโอ้โหเนี่ย
สุดยอดครับ
รับรางวัลเลยนะครับรับรางวัลเลยครับไม่ไม่ไม่ต้องเข้าไปนะครับใครอยู่ใกล้เข้าได้ เราไม่รอนะครับเราไม่รอนะครับ
เข่ง เข่งเสร็จเข่งเสร็จรับรางวัลแล้วครับ
มีเท่าไหร่เรารับเท่านั้น
ยัง ครับ ครับ
ขึ้นรับรางวัลเลยนะครับ
พี่สมชายถามครับ
มีแมสด้วยนะครับนักแข่งครับมีแมสขึ้นรับรางวัลด้วยครับเอาแมสด้วย
ที่หนึ่งครับคันนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทีมงาน พบกับช่องชินโจมันตะคอสในคลิปต่อไปครับ คลิปแรกผ่านไปนะครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นวินเทจหนึ่งร้อยนะครับ
วินเทจหนึ่งร้อย
แล้วต่อจากรุ่นวินเทจหนึ่งร้อยนั้นเป็น วี ไอ พี กิตติมศักดิ์ห้าสิบปี
อ่าใคร